ไปครับ เดี๋ยวผมไปทดสอบรีโมทกันนะฮะ อันนี้รถลูกค้าเป็น toyota สามห่วงนะครับ กุญแจเดิมเป็นแบบนี้นะครับ ยังไม่มีตัวรีโมทมานะฮะ นี่ครับ รถลูกค้าครับ โอเค เดี๋ยวมาลองทดสอบกันเลยนะครับ ตัวนี้เป็นรีโมทเปิดปิดประตูธรรมดานะครับ กดล็อกจะไฟกับเลี้ยวจะกระพริบหนึ่งครั้งนะครับ กดปลดล็อกไฟจะกระพริบสองครั้งนะครับ ไม่มีเสียงครับ ไม่มีการขโมย นั่นแสดงว่า ไม่มีทางที่จะรวนได้นะครับ ไม่มีทางที่จะร้องเองได้นะครับ รีโมทเปิดปิดเหมือนของโรงงานนะฮะ เดี๋ยวมาลองทดสอบกุญแจสตาร์ทดูนะครับ อยู่ใน ลานจอดก็จะมืดหน่อยนะฮะ เดินขึ้นมาก็หอบเลย โอเคครับ กุญแจไขสตาร์ทครับ โอเคครับ สตาร์ทได้ สตาร์ทง่ายนะครับ มีกุญแจให้ในตัวแบบพับ เก็บก้านอย่างนี้ให้นะครับ สองตัว ลูกค้ามาทำกับผม ลูกค้าถามว่ามีรับประกันให้หรือเปล่านะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ มาทำกับช่างตังครับ ผมรับประกันให้สองปีนะครับ ยาวๆไปเลยครับ นี่ครับ บัตรรับประกันจากผมครับ ลูกค้าท่านใดที่ได้บัตรรับประกัน วี ไอ พี แบบนี้นะฮะ อ่า โทษทีกล้องไม่โฟกัสนะฮะ อ่ะ วี ไอ พี แบบนี้นะฮะ กรณีใช้งาน ใช้บริการครั้งหน้าก็เก็บเป็นบัตรส่วนลดได้นะครับ ฉุกเฉินเลิกเปิดประตูรถ หรือว่ารถแบตหมดก็ เรียกใช้บริการได้นะครับ นี่ครับ มาทดสอบระบบกันดูครับ ผมจะเหยียบเบรกนะครับ อันนี้คือรีโมทอยู่นี่นะครับ เหยียบเบรกครั้งแรกครับ รถจะล็อกอัตโนมัตินะครับ ทั้งหมดสี่บานนะครับ จังหวะที่ผม อ่า ปลดล็อกไอ้ดับเครื่องครับ มันจะปลดล็อกอัตโนมัตินะครับ อ่า ดับเครื่องปลดล็อกอัตโนมัติทั้งสี่บานเหมือนเดิมครับ อ่า นะ เรียบร้อยนะครับ สำหรับติดตั้งรีโมท เปิดปิดประตูในรถ toyota สามห่วงนะครับ ได้กุญแจแบบพับสวยๆอย่างนี้เลยนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็โทรติดต่อสอบถามมาได้นะครับ ศูนย์ แปด สอง ห้า แปด เก้า ห้า ห้า เจ็ด ห้า ครับ ร้านกุญแจBuengBoon_Keyยินดีให้บริการลูกค้า ทุกทุกท่านเลยนะครับ สวัสดีครับ ล็อก โอเคนะครับ